ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ร้าน ซี อี โอ ทะเลดองบายข้อแซบเก้า ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษาสาม ตำบลบางคูรัฐ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จำหน่ายอาหารทะเลดองทั้งรูปแบบดองซีอิ๊วเกาหลีและดองน้ำปลา มีเมนูอาหารหลากหลายรายการ อาทิ แซลมอนดอง แซลมอนซาซิมิ กุ้งดอง ปูไข่ดอง ด้วยคุณภาพอาหารที่สะอาดและรสชาติอร่อย โดยมีนางสาวศศิพรมาเจริญอายุ สามสิบหก ปีเป็นเจ้าของร้าน บอกว่าเดิมเปิดขายอยู่แถวเซ็นทรัลเวสเกต แต่หลังจากเจอพิษเศรษฐกิจช่วงโควิด จึงได้กลับมาอยู่บ้าน และในหมู่บ้านก็ยังไม่มีอาหารทะเลดองแนวสตรีทฟู้ดขาย จึงได้ลองทำขาย ปรากฏว่าวันแรกที่เปิดขายหมดภายในเวลา สิบห้า นาที จนต้องเพิ่มของขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านก็คือแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี และรองลงมาก็คือเมนูดองน้ำปลา ที่วัตถุดิบจะสั่งตรงมาจากจังหวัดชลบุรี และรับตรงจากฟาร์มไม่ผ่านตลาดสด สำหรับกลุ่มลูกค้าภายในหมู่บ้านจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ ซึ่งตนคิดว่าสามารถต่อยอดธุรกิจได้ เพราะว่าตอนนี้ร้านของตนยังไม่มีแฟรนไชส์ มีแต่ซอสดองสำเร็จรูปขาย สำหรับลูกค้าที่อยากจะเปิดร้านหรือว่าอยากทำธุรกิจแบบเดียวกับตน โดยจุดเด่นของร้านจะอยู่ที่น้ำดอง น้ำจิ้มสามรส และซีฟู้ดแบบเปรี้ยวเผ็ด เปิดให้บริการนั่งทานได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และมีจำหน่ายผ่าน เดลิเวอรี่ ด้วย
ก็ก่อนหน้านี้ก็ขายยำค่ะอยู่ตรงแถวเซ็นทรัลเวสเกตอะค่ะก็จะอยู่โซนบางใหญ่ แต่ทีนี้ก็คือเจอพิษเศรษฐกิจของโควิดก็เลยต้องกลับมาที่บ้านนะคะแล้วในหมู่บ้านก็ยังไม่มีตัวอาหารที่เป็นทะเลดองในรูปแบบสตรีทฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ลองทำดูขายค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าวันแรกที่เปิดขายเลยก็คือสิบห้านาทีนี่คือหมดเกลี้ยงเลยแล้วก็ตั้งหลักไม่ทันค่ะก็เลยเพิ่มของขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
เมนูแนะนำที่ขายดีๆเป็นเมนูอะไรบ้าง
ก็จะเป็นตัวเมนูแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะแล้วก็เป็นตัว กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะรองลงมาก็จะเป็นดองน้ำเมนูดองน้ำปลาค่ะแล้วก็เป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งมาลงก็จะเป็นปูไข่ดองค่ะตัวนี้เราส่งตรงมาจากชลบุรีเลยนะคะเราไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดสดแล้วก็มาให้ลูกค้านะคือถ้ามีปูสดๆเนี่ยจากฟาร์มเราก็รับมาเลยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะต่อยอดได้นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยร้านเราตอนนี้เรายังไม่มีแฟรนไชส์นะคะเราก็จะมีขายตัวพวกที่เป็นซอสดองสำเร็จรูปอะค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากเปิดร้านหรืออยากทำธุรกิจแบบเดียวกับเราอะค่ะเราก็จะมีตัวสำเร็จรูปจำหน่ายค่ะมีทั้งราคาปลีกราคาส่งหรือว่าเป็นเซ็ตทดลองขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีด้วยค่ะตอนนี้ก็จะมีสาขาตรงนี้นะคะที่เพิ่งย้ายมานะคะก็จะเป็นหมู่บ้านพฤกษาสามค่ะปากซอยสองแล้วก็ร้านเดิมที่อยู่ก่อนหน้านี้ที่เป็นแนวสตรีทฟู้ดที่ริมถนนนะคะที่เป็นไวรัลในคลิป TikTok ก็จะอยู่ปากซอยหกสิบหกค่ะที่ร้านเปิดประมาณบ่ายสามโมงนะคะถ้านั่งทานที่ร้านก็คือสามโมงถึงสามทุ่มค่ะแต่ถ้าสมมติว่าซื้อกลับบ้านก็คือบ่ายโมงอะไรเงี้ยค่ะสามารถ walk in ซื้อได้เลยค่ะค่ะก็ทางร้านของเรานะคะจะอยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสามนะคะก็จะเกาะเส้น ถนนซอยวัดลาดประดุกค่ะเข้ามาเลยแล้วก็ประมาณสักสิบโลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านมาเลยร้านของเราจะอยู่ซ้ายมือค่ะเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรค่ะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะลองมาชิมทะเลดองที่อาจจะมีรสชาติที่แปลกใหม่ที่ทุกคนยังไม่เคยได้ลองนะคะเพราะว่าจุดเด่นของเราก็คือตัวซอสดองแล้วก็ตัวน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มก็จะมีเป็นตัวสามรสแล้วก็เป็นซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ดค่ะก็จะได้หลายสไตล์เลยก็อยากให้มาลองชิมกันค่ะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคล้านนาเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพจัดพิธีรำลึกพระคุณบูรพาจารย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมสถานศึกษาเอกชนจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีนำคณะผู้บริหารคณาจารย์ครูตัวแทนสถานศึกษาทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่ร่วมในพิธีกว่า สองพัน คน ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคล้านนาเชียงใหม่ โดยในพิธีช่วงเช้ามีการประกอบพิธีสงฆ์ การอ่านสารของนายกรัฐมนตรี อ่านสารจากประธานกรรมการคุรุสภา อ่านองค์การอัญเชิญบุรพาจารย์ สวดคำฉันระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ กล่าวคำปฏิญาณตน และพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ครูดีเด่นทุกระดับ และครูที่ได้รับรางวัลในประเภทต่างๆ ณ โดมกิจกรรมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน นายชวริตบุตรดาสา ปลัดอำเภอเวียงสา เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศแด่ครูผู้ล่วงลับ พิธีรำลึกพระคุณบุรพาจารย์ การอ่านสารวันครู การมอบกิตติบัตรแก่ครูดีเด่นโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วย หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูในพื้นที่อำเภอเวียงสา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อประกอบพิธีระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ ส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างครู และความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน และส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ประกอบคุณงามความดี หรือทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนและเป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตาม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดงานเนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะครูจากทุกโรงเรียนในจังหวัดนครสวรรค์ร่วมในการประกอบพิธี โดยภายในงานผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ นายณรงค์นาคชัยยะศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ได้อ่านสารเนื่องในวันครูของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขับเสภาบูชาครู สวดคำฉันระลึกพระคุณ เพื่อระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์และนำกล่าวปฏิญาณ ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานในการมอบของที่ระลึกให้กับครูอาวุโสนอกประจำการ และครูอาวุโสในประจำการ มอบโล่กิตติบัตรให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
บริษัทระพีพลจำกัดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หัวหน้างานแต่ละฝ่ายและพนักงานประจำโรงโม่หินเทพประธานพรสอง ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมจัดพิธีบวงสรวงมหาบารมีนาคราช และร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ รูป ตามโครงการจาริกธุดงค์เผยแพร่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทั้งนี้โครงการจาริกธุดงค์เผยแพร่ธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักปฏิบัติธรรมอุทยานดงยาง โดยพระอาจารย์พระจรัญอนังคโน ได้ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการจาริกธุดงค์ของพระสงฆ์จำนวน เจ็ดร้อย รูป ออกธุดงค์จากวัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ไปยังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อให้พระสงฆ์ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ได้ปฏิบัติขัดเกลาตนเอง และเพื่อเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้ออกจาริกเดินทางมาปักกรดยังบริเวณลานลงโม่หินเทพประธานพรสอง ในช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า มกราคม และในวันที่ สิบหก มกราคม นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ย ได้เป็นประธานนำคณะเจ้าหน้าที่ พนักงาน และชาวบ้าน ร่วมกันถวายภัตตาหารและเครื่องไทยธรรม ถวายแด่พระธุดงค์จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พร้อมสนับสนุนปัจจัยในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวด้วย ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี หวั่นว่าน้ำในคลองบุยายใบปนเปื้อนสารพิษ หลังจากส่งกลิ่นเหม็นและน้ำในคลองมีสีดำเข้ม จึงได้แจ้งไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม ให้จัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบและวัดค่าออกซิเจนในน้ำ จากนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ทำการตรวจสอบบริเวณคลองดังกล่าวพบว่าน้ำในคลองโดยเฉพาะจุดฝายกั้นน้ำคลองบุยายใบ มีสีดำเข้มเป็นฟองและส่งกลิ่นเหม็น บริเวณริมคลองมีเศษตะกอนสีแดงเกาะอยู่บริเวณขอบคลอง และวัดค่าอุณหภูมิของออกซิเจนในน้ำต่ำกว่าค่าปกติ และยังพบว่ามีปลาลอยตายบริเวณผิวน้ำจำนวนหนึ่ง โดยคลองบุยายใบอยู่ติดกับโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ ซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้มีการรั่วไหลของน้ำมัน จากการสอบถามนายอาทิตย์วงปานสมาชิกอบต.หมู่สี่กล่าวว่าจากที่ตนได้ลงทำการตรวจสอบพบว่าน้ำที่ดำและส่งกลิ่นเหม็นอยู่ห่างจากจุดที่ทางอบต.ลงมาทำการตรวจค่าวัดออกซิเจนระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรอยู่หลังโรงงานแห่งหนึ่งโดยระยะห่างขึ้นไปจากจุดที่กล่าวมาน้ำใสไม่เป็นสีดำและไม่มีกลิ่นเหม็นจึงได้แจ้งทางอบต.ให้ลงมาทำการตรวจสอบเพราะหวั่นว่าจะส่งผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ ด้านนายโยธินพงอ้อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมกล่าวว่าเบื้องต้นหลังจากได้รับแจ้งจึงได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาทำการตรวจสอบโดยมีการวัดค่าออกซิเจนในน้ำก็พบว่าค่าออกซิเจนในน้ำต่ำกว่าค่าปกติจึงทำให้สัตว์น้ำที่อยู่ในบริเวณคลองบุใหญ่ใบตายบางส่วน โดยทางตนได้แจ้งให้กับอุตสาหกรรมจังหวัดลงมาทำการตรวจสอบโดยนำเทอร์โมมิเตอร์วัดค่าน้ำซึ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดจะนำเข้าห้องแลบโดยจะทราบผลภายในสองสัปดาห์นี้ และเบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมได้นำรถแบ็คโฮมาทำการขุดขอบฝายเพื่อทำการระบายน้ำเสียและทางโรงงานจะทำการดูดน้ำเสียเข้าไปยังบ่อพักน้ำเพื่อทำการบำบัดต่อไป
จุดจุดที่มันดำ มันเริ่มตั้งแต่หน้าฝายวัดเอ่อไปประมาณ กิโลหนึ่งพอสุดโรงงานหนึ่ง เอ่อมันจะใส เอ่อแถวแถวศาลาประชาคมหมู่สิบ น้ำใสกว่านี้ดีกว่าคุณภาพดีกว่านี้
ก็เดี๋ยวเรา ตอนนี้เบื้องต้นเราหาจุดที่น้ำเสียลงคลองยังไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เพราะว่าเราเรา
หาได้ยังไม่เจอ
เราไม่สามารถที่จะลุยไปได้เพราะว่ามันรก
ทางสมาชิกหมู่ที่สี่นะครับว่ามี น้ำ ในคลองเป็นสีดำนะครับซึ่งตอนนี้เรายังหาสาเหตุ เราหาจุดที่น้ำเสียลงมาใน คลองลำคลองยังไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เราแก้ไขปัญหาเบื้องต้นคือได้แจ้งทางส่วนนิคมสามสี่เนาะได้ทำการบล็อก บล็อกที่ปลาย ตรงจุดไหนฮะ ลงสูบ ตรงลงตรงลงสูบน้ำ ลงสูบลงสูบน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลลงแม่น้ำนะครับแล้วเราก็ทำการเอาไมโครมาต่อมาเปิดทางน้ำให้น้ำระบายลงไปได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ทางดับเบิลเอจะสูบน้ำที่เสียเนี่ยเข้าบ่อของน้ำบ่อน้ำดิบของดับเบิลเอเพื่อนำไปบำบัด ต่ออีกทีนะครับตอนนี้อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับมาเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อไปหาหาค่าคุณภาพน้ำเพราะว่ามี พารามิเตอร์พารามิเตอร์ตัวไหนที่เกินมาตรฐานครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นของอบตเนี่ยพบค่าน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เครื่องวัดคุณภาพน้ำที่อบตเรามีเนี่ยสามารถ วัดพารามิเตอร์อย่างเช่นค่าออกซิเจนในน้ำนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
ตอนนี้ตรวจได้สี่จุดสองสี่
ส่วน ครับ ส่วนค่าอื่นๆอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับยกเว้นค่าออกซิเจนในน้ำที่อยู่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับซึ่ง
ผลกระทบของสัตว์น้ำที่อยู่ในลำคลองนี่จะเป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าเกิดค่าออกซิเจนต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยก็ทำให้มีผลกระทบกับชีวิตของสัตว์น้ำนะครับในแม่น้ำลำคลองครับ
ที่จังหวัดราชบุรีพบชายพิการนั่งรถเข็นวีลแชร์เร่ขายลอตเตอรี่ตามริมถนนสายดำเนินสะดวกบางแพโดยจากการสอบถามชื่อคือนายเบียร์และเบียร์ผาอายุ สามสิบ ปีเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรและเป็นผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่สามารถเดินได้มานานกว่า สิบ ปีจึงได้มาประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่กับเพื่อนได้เป็นเวลา ห้า ปี โดยจะรับลอตเตอรี่จากนายหน้ามาขายตามต่างจังหวัดต่างๆและเดินทางมาขายลอตเตอรี่กับเพื่อนที่อำเภอโพธารามได้เป็นเวลา สาม เดือน โดยในทุกวันช่วงเช้าจะอาศัยเช่ารถหรือคนรู้จักให้มาส่งที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลดำเนินสะดวกและจะเริ่มเข็นรถวีลแชร์ขายลอตเตอรี่จากหน้าโรงพยาบาลมุ่งกลับบ้านพักแถวคลองหมาเน่าตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามรวมระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร โดยผู้สื่อข่าวถามว่าอยากจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องใดนายเบเละบอกว่าไม่อยากได้รับการช่วยเหลือเรื่องใดเพราะว่าตัวเองยังมีกำลังสามารถทำงานได้ขอแค่ช่วยเป็นสื่อกลางถึงคนที่พบเห็นหากว่าพบเห็นตนเข็นรถวีลแชร์มาขายลอตเตอรี่ก็ขอให้ช่วยอุดหนุนเพียงเท่านี้
ปั่นขายลอตเตอรี่อย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ที่ไหนคะเริ่มต้นจากที่ไหนคะ
โรงพยาบาลดำเนินครับพี่ครับ
แล้วไปจะไปไหนคะ
ไปเรื่อยๆครับไม่มีไม่มีที่จุดหมายก็ไปเรื่อยๆก่อนครับพี่ถึงตอนเย็นก็รู้ครับพี่
อืม แล้วแล้วทำอย่างนี้มานานหรือยังคะ
นานแล้วครับพี่
กลางแดดเนี่ยนะ
ครับผม
อืมแล้วแล้วแล้วเราขายเราเรารับลอตเตอรี่มายังไงคะเอามาลอตเตอรี่มาจากไหน
ก็ รับจ้างขายครับพี่ครับ
แล้วขายใบเท่าไหร่อะคะ
ก็ใบนี้ก็ขายร้อยหนึ่งว่า ไปก็ขายสองร้อยยี่สิบก็มีกัน
แล้ววันหนึ่งขายได้เยอะไหมอืม
วันหนึ่งก็ถ้าเราขยันปังก็ได้อยู่ครับพี่
ก็คือต้องเห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆกลางแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยนะ
ครับไปเรื่อยๆครับพี่ ครับผม
แล้วเราพิการเป็นอะไรคะ
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับพี่เป็น ระยะที่สามครับพี่
เป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ปีอะไร
ไปตั้งแต่กับ ประมาณสิบปีครับพี่เจ็ดสิบปี
สิบปีเป็นมาได้สิบปีแล้ว
ครับผม
เมื่อก่อนพี่ประกอบอาชีพอะไร
ไม่ได้ประกอบเลยครับพี่ครับ
ไม่หมายถึงก่อนก่อนที่จะเป็นนะ
ก่อนหน้าที่จะเป็น
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอะไรครับอยู่บ้านอย่างพี่
แล้วเราต้องมีภาระเลี้ยงครอบครัว
ไม่มีครับพี่
อ๋อเลี้ยงคนเดียว
คืออยู่ตัวคนเดียว
ก็อยู่ตัวคนเดียวครับพี่
แล้วถ้าอยากถ้ามีคนเห็นนะอยากอยากให้เขาช่วยเราเหลือยังไงเรา
ก็ ถ้าช่วยเสริมลอตเตอรี่ก็พอ
ช่วยอุดหนุนลอตเตอรี่เรา
ก็ช่วยอุดหนุนลอตเตอรี่ก็พอ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จัดเต็มคาราเบล งานพ่อขุนเมงรายมหาราช และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสนามบินเก่า ฝูงบิน สี่หนึ่งหก เชียงราย ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะได้พบกับพิธีไหว้สาพญาเมงราย พิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ การออกร้านของส่วนราชการและอำเภอ การออกร้านของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย การประกวดและการแสดงบนเวที การประกวดร้องเพลงกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหาร และสมาชิกท้องถิ่น การประกวดการแสดงเด็กและเยาวชน การประกวดเทพธิดาดอย มอเตอร์โชว์ เลือกซื้อสินค้าจากบริษัทห้างร้าน ภาพยนตร์ สวนสนุก และคอนเสิร์ต กับคอนเสิร์ตรถแห่ Love You on Tour เต้ยอภิวัตร แบร์อังเคิล ดีเจเจเจีย เอ็ม ซี มอส โจอี้ภูวสิทธิ์ เนสกาแฟศรีนคร โชคโชคมงคล ออร์แกนิกทีม นุกปายปาย วงเดอะเคส และยังกู อย่าพลาด งานพ่อขุนเมงรายมหาราช และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณสนามบินเก่า ฝูงบิน สี่หนึ่งหก เชียงราย ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดต่อจองบูธจำหน่ายสินค้าได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า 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 สาม หก ติดตามถ่ายทอดสดพิธีเปิด ทาง ที ที วี ออนไลน์ ช่อง YouTube Facebook นะจ๊ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม Live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม ไลฟ์ ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าชม ช่อง สิบสาม สยามไทยนะครับ สามารถดูในมือถือได้นะครับ ขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ ในโทรศัพท์ของเรานะครับ Google Chrome นะฮะ เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็พิมพ์นะฮะ สิบสาม นะฮะ พิมพ์ตามนี้เลยครับ L I V E นะครับ แล้วก็ ที วี ดอท คอม C O M นะครับ นะฮะแป๊บนึงนะฮะ C O M นะฮะ เนี่ยแล้วก็กด search เลยครับ อ่า เราก็จะเจออันแรกนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะ ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ครับ ทุกท่านสามารถรับชม ช่อง สิบสาม สยามไทยได้นะฮะ นี่ฮะ กดเพลย์เลย
บรรเลงบรรเลงเก่งนี้นะครับเจอเราแล้วก็เห็นความสามารถของเราที่เราไปแสดงนะครับ
แบบนี้นะครับง่ายๆครับ